สวัสดีครับสวัสดี FC พี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราพามาชมรถ โตโยต้า อัลติส นะครับปี 2010 นะครับ สีเทาแลมโบเกียร์ออโต้นะครับ พร้อมกุญแจรีโมท ไปครับชมรถรอบคันกัน อันนี้เป็นสีเทาแลมโบนะครับ สีผมให้ประมาณ 90% บวกนะ ค่อนข้างสวยนะครับ เขามาใหม่นะใหม่ๆร้อนๆเลยคันนี้ ปี 2010 นะครับ เหลี่ยมด้านโค้งด้านข้างสวยหมดนะเป็น 1.6e นะครับออโต้ปี 2010 นะครับ พร้อมใช้งานเลยคันนี้เป็นน้ำมันล้วนนะครับ อดีตแท็กซี่ปลดป้าย สีสันค่อนข้างสวยเลยนะ ใครชอบแบบว่าแนวซิ่งๆแต่งๆนะฮะคันนี้ เทาแลมโบ ไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน กุญแจปลดล็อกรีโมทนะครับ โอเคเปิดเข้ามา <coughs> มาดูด้านใน พ่นเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับข้างในเป็นครีมตัว E นะ เบาะคู่หน้าสวยนะครับ เบาะคู่หลังก็สวยนะไม่ขาดนะครับมีคอนโซลหน้าสวยนะมีไฟเก๋งเรียบร้อย เราฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ปิดกุญแจเสียบครั้งแรกนะครับไฟ engine ไฟเครื่องขึ้นโชว์ครบนะครับสตาร์ท นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ test เปิดแอร์ โอเค รอบไม่สวิงนะรอบนิ่งปกติ อันนี้มีจอเครื่องเล่น Android ครบนะครับ กล้องเดี๋ยวผมดูครับ มีกล้องจอถอยหลังด้วยเรียบร้อย เดินหน้าใช้งานอะไรได้ปกติหมด นี่ครับ ฟังเพลงดูหนัง YouTube ได้หมดนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi สวยนะไฟเก่งไฟเกิงเรียบร้อย เบาะไม่ขาด สภาพค่อนข้างโอเคเลยครับ เอาไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าไป โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับ สีฝากระโปรงพ่นสีเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ คานด้านหน้า เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ <coughs> ไม่มีไอไม่มีควันนะ แอร์เย็นเจี๊ยบ เดินเสถียรเลยเครื่องยนต์แห้งๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกัน ด้านหลังเปิดท้ายมาเหมือนกันครับฝากระโปรงเราพ่นเก็บสีอะไรละเอียดให้เรียบร้อยนะครับโลโก้โตโยต้าเนาะ มาร์กด้านข้างสวยนะครับ ด้านหลังยังเดิมๆอยู่นะครับ <coughs> แม่แรง ยังอะไร ร้อย คันนี้ขับสนุกนะใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับเป็น 1.6 E Auto นะครับ ปี 2010 นะ สวยงามเลยราคาไม่แพงด้วยคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถใช้อยู่ก่อนปีใหม่นะครับ ผมแนะนำเลยสภาพนี้ค่อนข้างสวยเลยภายในสวยหมดนะครับ ภาษีพรบต่อปี 68ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะปี 2010 นะฮะให้ดูละเอียดชัดเจน ดูรถได้ที่ไซน้อยนนทบุรีนะครับ ถ้าเกิดมาไม่ถูก สะดวกโทรเบอร์โทรนะครับ 0840062322 คิมนะครับ โทรได้ตลอดเวลาเลย สภาพสวย add ไลน์ ID ไลน์เบอร์นี้ขึ้นเลยนะครับ 0840062322 ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ